เริ่มเลย
มาแล้วจ้า ส้มตำแซ่บๆ มาแล้วจ้า ใครอยากกินเมนูไหนสั่งได้นะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นพี่จะพาน้องๆ ทุกคนไปเที่ยวทั่วประเทศไทย ภาคแรกที่พี่จะพาน้องๆ ไปก็คือภาคเหนือ เชิญพบกับน้ำผึ้งศรีสุขจ้า
น้ำผึ้งมาด้านหน้า ไวๆ เอาเริ่มเลย
น้ำพริกอ่องทางเหนือ แกงโฮะทำสุดแจ๋วแถวแม่สาย แกงฮังเลเนื้อหมูอยู่เชียงราย แหนมแถมท้ายไส้อั่วชัวร์แกงแค วันนี้พี่จะมานำเสนอเมนูน้ำพริกหนุ่ม วัตถุดิบสำคัญ มะเขือเชอรี่ หมูสับติดมัน พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง กะปิ เกลือ น้ำตาล น้ำมัน ต้นหอม น้ำเปล่า ลักษณะภูมิประเทศภาคเหนือ เป็นพื้นที่สูง อากาศเย็น มีป่าไม้และแม่น้ำ วัตถุดิบสำคัญ พืชผักพื้นเมือง เช่น หน่อไม้ ฟักทอง เห็ด สมุนไพร รวมถึงเนื้อสัตว์จากการเลี้ยงในครัวเรือน เช่น หมู ไก่ ตัวอย่างอาหาร แกงฮังเล แกงโฮะ น้ำพริกหนุ่ม ข้าวซอย ความสัมพันธ์กับธรรมชาติ ใช้วัตถุดิบตามฤดูกาล เช่น หน่อไม้ในหน้าฝน และถนอมอาหารด้วยวิธีการหมัก ดอง เช่น แหนม ผักกาดดอง ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วกับภาคเหนือ ภาคต่อไปที่พี่จะพาน้องๆ ไปก็คือ ภาคกลาง พบกับ มุก สวัสดีค่ะ มาอยู่กันที่ภาคกลางนะคะ ภาคกลางแยกแจกแจงพะแนงต้ม ส่วนผสมหอมฟุ้งจุงกลิ่น สูตรน้ำพริกฟูเฟืองเรื่องทำกิน ประจำถิ่นดีมีมากมาย เมนูที่จะนำเสนอวันนี้คือแกงเขียวหวาน ส่วนประกอบสำคัญคือ กะทิ พริกแกงเขียวหวาน เนื้อสะโพกไก่ มะเขือเปราะหั่น มะเขือพวง ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า ใบโหระพา น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ภาคกลางอาหารสมบูรณ์จากทุ่งนาและแม่น้ำ ลักษณะภูมิประเทศที่ราบลุ่มแม่น้ำ มีน้ำอุดมสมบูรณ์ ดินดี ปลูกข้าวได้ง่าย วัตถุดิบสำคัญ ข้าวเจ้า ปลากุ้ง ปู น้ำตาลจากมะพร้าวอ้อย สมุนไพร ตัวอย่างอาหาร ต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน ผัดไทย ข้าวแช่ ความสัมพันธ์กับธรรมชาติ ใช้ปลาจืดจากแม่น้ำ ผักจากสวนครัว และกะทิจากมะพร้าวที่ปลูกได้ ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่จะทำเป็นต้มยำกุ้ง วัตถุดิบมีดังนี้ มะนาว หอมแดง ผักชีฝรั่ง น้ำเปล่า กุ้งแม่น้ำ เห็ดฟาง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกขี้หนู น้ำพริกเผา นมสด น้ำปลา น้ำตาลทราย ก็จบกันไปแล้วกับภาคกลาง ต่อไปเชิญพบกับสาวแพรวเลยจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิลาวันธิลา วันนี้จะมาแนะนำอาหารภาคอีสาน แถบอีสานบ้านเราชอบข้าวเหนียว อร่อยเชียวส้มตำน้ำตกแช่ อ่อมปลาดุกยำซดเด็ดแท้ ปลาร้าแพร่สะพัด เรื่องชัดจริง วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ มะละกอ แครอทสับ ปูดอง มะเขือเทศสีดา มะเขือเปราะ พริกแห้ง พริกขี้หนู กระเทียม น้ำตาลอ้อย น้ำปลาร้าสุก เอ้ย น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำมะนาว น้ำปลา ภาคอีสาน อาหารที่ทนแล้งและหาง่าย ลักษณะภูมิประเทศ ดินแห้งแล้ง มีน้ำโขงและลำน้ำ สาขาอากาศร้อนและฝนน้อย วัตถุดิบสำคัญ ปลาจากแม่น้ำโขง ข้าว แมลง สมุนไพร เนื้อสัตว์ เช่น กบ เขียด คางคก และสัตว์เล็กอื่นๆ ความสัมพันธ์กับธรรมชาติ มีการถนอมอาหาร เช่น ปลา เนื้อแดดเดียว เพื่อให้เก็บได้นาน และใช้แมลงเป็นแหล่งโปรตีน ขอบคุณค่ะ
ก็จบกันไปแล้วกับภาคอีสาน ต่อไปเชิญพบกับพี่บ่าวทั้งสองคนค่ะ
มาพบกับพี่บ่าวสองคนครับ วันนี้พี่จะมานำเสนอเมนูน้ำพริกกะปิ แกงไตปลาน้ำข้นของชน สตอใส่กะปิสิเยี่ยมยิ่ง ทั้งข้าวยำหอมไกลไร้คนติง เนื้อคั่วกลิ้งฝีมือพี่โอชา วัตถุดิบพริกขี้หนู พริกแดง กระเทียม กะปิ น้ำมะนาว น้ำปลาร้า น้ำตาลทราย ผักสด ลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้ ชายฝั่งทะเลยาว ป่าดิบชื้น ฝนตกชุก วัตถุดิบสำคัญ อาหารทะเล เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา สมุนไพรเผ็ดร้อน เช่น ขมิ้น กะปิ มะขามเปียก ตัวอย่างอาหาร แกงไตปลา คั่วกลิ้ง ขนมจีน น้ำพริกกะปิ ความสัมพันธ์กับธรรมชาติ ใช้อาหารทะเลเป็นหลัก และมีรสชาติ เพื่อให้เหมาะกับสภาพอากาศชื้น ไปพบกับพี่บ่าวคนที่สองครับ
วันนี้จะมานำเสนอแกงไตปลา วัตถุดิบ มะเขือเปราะ หน่อไม้ น้ำปลา มะขามเปียก กะปิ น้ำตาล น้ำพริกแกงไตปลา มะเขือพวง ถั่วฝักยาว ใบมะกรูด ตะไคร้ ไตปลา ปลาทูนึ่ง
พี่บ่าวทั้งสองขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไปกรีดยางก่อน เดี๋ยวฝนตกก่อน
ก็จบกันไปแล้วกับการเที่ยวทั่วไทยทั้ง 4 ภาค ต่อไปจะเป็นคำถามที่พี่จะมาถามน้องๆ ก่อนอื่นให้น้องๆเอามือจับหู คำถามนี้ขอสงวนสิทธิ์ให้น้องอนุบาลก่อนค่ะ
อนุ
คำถามก็คือ พี่น้ำผึ้งเป็นสาวประจำภาคไหน เอามือจับหู 3 2 1
โอ้ย ตอบไม่ได้นะ
เองก็โชว์ผลงานให้น้องดูสิ เอออ่ะพูดเลย ภาคไหน
ภาคเหนือ
ถูกต้องไหม อ่ะหยิบไปเร็ว เออ อ่ะ โชว์ผลงานออกมา อ่ะคำถามต่อไป
คำถามต่อไป เป็นคำถามของน้องป.1 ถึงป.3 ก่อนอื่นให้น้องๆเอามือจับหู คำถามก็คือ พี่แพรวอยู่ภาคอีสานและพี่แพรวทำเมนูอะไร 3 2 1
อ่ะ
ส้มตำ
ถูกต้องไหมพี่แพรว ถูกต้อง ไปหนึ่งอัน
คำถามต่อไปเป็นคำถามของพี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 คำถามก็คือ น้ำพริกหนุ่มเป็นอาหารประจำภาคไหน 3 2 1
คุณ
คออูนอคุณหน่อย
ภาคเหนือครับ
ถูกต้องไหมภาคเหนือ
พี่ก็ขอจบกับการเที่ยวทั่วไทยเพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน